ก็ มีสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับผมช่างหลงลืมขันครับผม ช่างหลง
ตายแล้ว
ช่างหลงไม่บอกนะ ช่างหลงไม่บอกนะ ก็ใช้ ช่างหลงเป็นคนถอดดิตัวนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าช่างหลงถอดออกด้วยเนาะ ก็ช่างหลงไม่บอกผมก็ไม่รู้แล้ว ก็ช่างหลงไม่บอกผมก็ไม่รู้นี่ช่างหลง ไหนก็มีปลั๊กเสียบอีกก็ไม่ได้เสียบปลั๊กอีกช่างหลง น่ะ ช่างหลงไม่บอกผมก็ไม่รู้ ไหนปลั๊ก ตัวไหน ปลั๊กตัวนี้ครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมมากดไลค์กดแชร์ให้แซนโต้ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ